สวัสดีครับ กับผมนายวุฒิพงศ์สมนา ขอรายงานข่าวสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนพฤศจิกายน พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ได้ดำเนินการช่วยเหลือให้ลูกจ้างสามราย ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เป็นเงินจำนวน สามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสาม บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ ดังนี้ หนึ่ง ลูกจ้างสองราย ได้รับเงินค่าจ้างค้างจ่าย จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สอง ลูกจ้างหนึ่งราย ได้รับเงินค่าจ้างในวันลาพักผ่อน จำนวน สองพันสามร้อยสามสิบสาม บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ แก่สถาน วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวกนกอ่อนพิชัยคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมราชการคืนข้อมูล และให้ข้อเสนอแนะ เพื่อการเฝ้าระวังป้องกันโรคจากพิษสารเคมี แก่สถานประกอบการ ตามโครงการเฝ้าระวังผลกระทบทางสุขภาพ จากการทำงานสัมผัสสารเคมีของลูกจ้างในสถานประกอบการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ แปด จังหวัดอุดรธานี ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเลิศสกลการช่าง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร จากนั้น สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวกนกอ่อนพิชัยคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริง กรณีลูกจ้างประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากการทำงาน ในเขตพื้นที่อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร พนักงานตรวจความปลอดภัยจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวกนกอ่อนพิชัยคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงตรวจสอบพื้นที่กรณีลูกจ้างประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร พนักงานตรวจความปลอดภัยจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาววิสมลวุฒลา นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ กรณีลูกจ้างถูกเลิกจ้าง ตามกระบวนพิจารณาของศาลแรงงานภาค สี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ต่อมา สิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในกลุ่มแรงงานนอกระบบจำนวน สามสิบ คน ณ บ้านป่าโจด ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีนายจ้างแจ้งหยุดกิจการบางส่วนเป็นการชั่วคราว ณ สถานประกอบกิจการในเขตพื้นที่ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร จำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง สาม คน ต่อมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสกลนคร จัดกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยแรงงาน กิจกรรมประกอบด้วยการมอบอุปกรณ์ด้านความปลอดภัย เช่น ถังดับเพลิงเคมีแห้ง หมวกนิรภัย และอุปกรณ์กีฬาเป็นต้น โดยมีการบรรยายให้ความรู้ดังนี้ หนึ่ง การบรรยายชุมชนปลอดภัย โดยวิทยากรจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสกลนคร และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนน้ำพุง สอง การบรรยายการช่วยชีวิตปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซี พี อาร์ และการปฏิบัติตัวกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินบนรถโดยสาร โดยวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และมูลนิธิเพชรเกษม บริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจำกัด สาม การสาธิตการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ โดยวิทยากรจากบริษัทระยองไฟจำกัด ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยหกสิบ คน ณ โรงเรียนบ้านหนองหอย ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่ตรวจติดตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน พร้อมให้คำแนะนำการจัดทำโครงการโรงงานสีขาว ในเขตพื้นที่อำเภอวานรนิวาสจำนวนสองแห่ง ต่อมามอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอคำตะกร้า สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคำตะกร้า และโรงพยาบาลอำเภอคำตะกร้า เข้าสุ่มตรวจปัสสาวะผู้ใช้แรงงานแบบสมัครใจ ในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอคำตะกร้าจำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้าง หกสิบเจ็ด คน ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใด วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจการจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง ซึ่งร้องผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวกนกอ่อนพิชัยคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่บริษัทสยามโกลบอลเฮาส์จำกัดมหาชน สาขาสกลนคร มีผู้เข้ารับการฝึกซ้อมจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ คน ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยได้ตรวจกำกับหน่วยงานฝึกอบรม ที่ได้รับใบอนุญาตการเป็นหน่วยงานฝึกอบรมของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม เพื่อประกอบการดำเนินการตามข้อร้องเรียนของลูกจ้าง กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างและค่าล่วงเวลา ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดโครงการส่งเสริมความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมเด็กก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน มีนักศึกษาระดับปวสชั้นปีที่สอง เข้าร่วมอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ณ ห้องประชุมภูพานพิง วิทยาลัยเทคโนโลยีเทคนิคภูพาน อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจแรงงานตามข้อร้องเรียน กรณีนายจ้างจ่ายค่าจ้างน้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ และเวลาทำงานปกติเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ในเขตอำเภอเมืองสกลนครจำนวนหนึ่งแห่ง